ผมกราบเรียนผ่าน Facebook เลยว่า ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาล็อกเป้าไว้แล้ว ใครบ้างที่ใกล้ชิดกับพวกนักกฎหมายเทาๆเขามีรายชื่อหมดแล้วไอ้วันนี้นี่ผมแบบเขาเรียกอะไรเนี่ย เปิดไพ่เลยอะ เปิดไพ่เลยว่านักกฎหมายเทาๆเนี่ยคุณเนี่ย ติดต่อกับใครเนี่ยเขาล็อกเป้าหมดแล้วเป็นความลับ นะว่าคุณจะไปวิ่งเต้นคนนั้นคนนี้แล้วเขาล็อกเป้าหมดแล้ว นี่ผมผมทิ้งไพ่เลยนะ นะไอ้ไอ้พวกเทาๆทั้งหลายที่คุณจะไปวิ่งเต้นไปล้มคดีอะไรเนี่ยเขาล็อกเป้าหมด เขามีรายชื่อว่าคุณน่าจะไปวิ่งในกอในขอนางสาวกอเขาล็อกเป้าหมดแล้ว นะ เขาล็อกเป้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพวกนักกฎหมายเทาๆเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าใครนะถ้าจะฟ้องผมสักหมื่นคดีก็ยินดีนะครับ นะ นะครับเพราะอัจฉริยะก็โดนไปร้อยกว่าแล้วไม่เป็นไร นะอัจฉริยะบอกเล่นพี่ชายผมเป็นหมื่นเลยนะ <laughs> แล้วนี่หมื่นคดีแล้วเมื่อไหร่ผมจะออกจากคุกเนี่ย เอฟ ซี จะยอมกันไหมเนี่ยนะพูดแล้วช่วยแชร์แชร์ไปถึงพวกเทาๆหน่อย เขาล็อกเป้าหมดนะครับ พวกนักกฎหมายเทาๆเนี่ยมันจะติดต่อตำรวจเทาๆอัยการเทาๆอยู่กลุ่มหนึ่งล็อกเป้ารายชื่อเขาส่งไปหมดแล้วเขาจับตามองเป็นพิเศษภาษาฝรั่งเขาเรียกเอ่อ ดับเบิลยู พี แอล นะนะเขาเรียกอะไรวะอ่า พี ดับเบิลยู แอล นะ Prior Watch List อยู่ใน list ที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณ มีไม่กี่คนล็อก นะล็อกเป้าหมดแล้วจะไปวิ่งไปเต้นอะไรก็เหลือกลุ่มพวกนี้เหลือไม่กี่คน นะครับ ขยับเขยื้อนยากเอาแค่นี้ มันเป็นปัญหามันเป็นภัยสาธารณะ ทำให้กระบวนการ ยุติธรรมบิดเบี้ยวพ่อค้ายาแทนที่โดนประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตมันมีพวกเทาๆไปช่วยไว้ บางคนเนี่ยช่วยจนขนาดผู้ค้าเป็นผู้เสพอันตรายมาก ไม่แปลกใจที่เพื่อนผมอัจฉริยะถึงไม่ยอมเลยวันๆก็จะดำเนินคดีกับไอ้พวกเทาๆพวกนี้ นะครับ นะครับเข้าใจนะและและก็ไอ้พวกที่วิพากษ์วิจารณ์ผมทางโซเชียลบอกผมไม่มีเพื่อนนะนะ ผมไม่คบเพื่อนชั่ว ชัดเจนไหม นักกฎหมายเร็วๆผมไม่คบครับไม่ต้องมาคบผมนะครับผมไม่สนใจคนพวกนี้ ผมมีนักกฎหมายดีๆที่เขาสนับสนุนผมเยอะแยะ นะพวกคุณไปโพสต์ด่าผมไปแขวะผมอะไรเนี่ยนะไอ้คนแบบพวกนั้นนะผมไม่คบหรอกครับ ผมมีเพื่อนดีๆเยอะแล้วคุณรู้ไหมว่าทนายทนายที่เป็น เอฟ ซี ผมตั้งเท่าไหร่ แล้วก็กลุ่มไลน์ทนายความกลุ่มใหญ่ๆที่เขาเป็นเพื่อนผมนะแอดมินเพจใหญ่ๆเดี๋ยววันไหนผมจะพามานั่งไลฟ์ Facebook ที่เขาเป็นเพื่อนผม นะครับที่เขาสนับสนุนสนับสนุนผมเยอะแยะ กรรมการกรรมการสภาทนายความเยอะแยะหลายคน ที่เขาสนับสนุนที่ผมมานั่งพูดทุกวันเนี่ยเขาบอกเขาสนับสนุน พี่เดชาทำไปพี่เดชาทำไปอ่าเดชาทำไป น้องเดชาทำไปมีแต่คนสนับสนุน เมื่อเช้านี้มีทนายผู้ใหญ่โทรมาบอกว่า เดชาพี่ฝากหน่อยนะ เขาก็หกสิบกว่าผมใกล้หกสิบช่วยโพสต์ข้อความนี้ให้ ให้กับโซเชียลทราบด้วยว่า นะ ผมถามว่าข้อความอะไรช่วยโพสต์ข้อความว่าการรักษาเกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรีของวิชาชีพทนายความนั้น ทนายความต้องมีจรรยาบรรณในวิชาชีพ ต้องไม่เป็นตัวกลางวิ่งเต้นล้มคดีโอ้โห นะครับไม่ช่วยเหลือลูกความโดยการใช้เอกสารปลอมนำสืบเท็จเบิกความเท็จ ช่วยโพสต์ให้พี่หน่อยพี่ไม่ได้โด่งดังเหมือนเดชาทางโซเชียล เป็นทนายความชั้นผู้ใหญ่ โทรศัพท์มาเดชาช่วยโพสต์ให้พี่หน่อยผมก็ทำตามใบสั่ง ผมเนี่ยมานั่งแฉมานั่งพูดอยู่ทาง Facebook ผมก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลเพราะผมเพราะผมคนเดียวผมก็ตายนะครับโดนไอ้พวก เทาๆทางโซเชียลลุมด่ากันทุกวัน นะ ผมก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลเจ้าหน้าที่บ้านเมืองดูแลเพราะตราบใดที่ผมยังอยู่ในร่องในรอยมีคนดูแลอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ว่าใครจะมาทำอะไรผมได้ถ้าตราบใดถ้าผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่มีใครทำอะไรผมได้ นะ ผมต้องประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยผมก็โพสต์ไปว่าผู้ประกอบวิชาชีพทนายความเห็นด้วยกับสิ่งที่เดชากำลังด่าพวกนักกฎหมายเทาๆทนายความส่วนใหญ่ของประเทศ แปดหมื่น คนไม่ได้ต้องการพวกเทาๆพวกนี้ พวกใช้เอกสารปลอมช่วยเหลือลูกความ แนะนำให้ลูกความเบิกความเท็จ แนะนำให้อ่าให้นำสืบเท็จจนตัวเองถูกออกหมายจับ ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความไม่ได้เห็นด้วยเลยนะครับ นะครับ นะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์อย่าตกใจที่มี ทนายความนักกฎหมายไม่กี่คนที่มานั่งด่าอาจารย์เนี่ยคนพวกนั้นล้วนแต่มีปัญหาเรื่องจริยจริยธรรมทั้งนั้น นะครับบางคนโดนพักใบญาติบางบางคนโดนร้องเรียนมารยาท นะครับ บางคนถูกศาลออกหมายจับเพราะผิดจรรยาบรรณเช่นถูกออกหมายจับเพราะอะไรนำสืบเท็จ ใช้เอกสารปลอมเบิกความเท็จคนเหล่านี้ไม่ใช่คนดี คนดีศาลไม่ออกหมายจับจำไว้ คนเหล่านี้คือคนที่มีมลทินมัวหมองแล้วนะครับอย่าบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม นะครับอย่าบิดเบือน นะครับอย่าบิดเบือนอย่าไปหลงเชื่อคนเหล่านั้น นะครับ นี่พี่น้องทนายความฝากมาแล้วก็เดี๋ยววันไหนผมจะเอาทนายความ นะเจ้าของแอดมินเพจกลุ่มทนายความใหญ่ๆเอามานั่งไลฟ์สดจะได้รู้ว่าคนอย่างผมมีเพื่อนหรือเปล่าแต่ผมไม่คบคนชั่ว นะครับไม่คบคนชั่วเป็นมิตร นะครับจำไว้ นะฮะ และไม่มีใครทำอะไรผมได้ตราบใดที่ว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายยังเป็นคนดีอยู่ นะครับผมไม่เคยเกรงกลัวอะไร นะผมสองคนกับอัจฉริยะโลดแล่นอยู่ในโซเชียลเพราะไม่มีบาดแผลในเรื่องทำชั่ว นะสบายใจได้นะเพราะฉะนั้นคดีน้องหญิงนั้นก็จำคุกตลอดชีวิตไปสบายใจไป แล้วก็ไอ้พวกวิจารณ์คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งระวังจะติดคุก นะครับนะ ระวังจะติดคุก นะบางคนบอกมีศาลฎีกาอีกศาลฎีกาจะพลิกไม่จริงนะครับคุณรู้ได้ไงล่ะ ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยบอกจะพลิก นะคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งตัดสินอย่างละเอียดโอกาสพลิกยากติดคุกยาวแล้วก็ไอ้ธนะไอ้ทางจำเลยเนี่ย นะที่ฟ้องกับอัจฉริยะเนี่ย ว่าหมิ่นประมาทสองคดีเนี่ยและทนายความด้วยเนี่ยสองคนเนี่ยรู้อยู่แล้ว ว่าอัจฉริยะไม่ได้หมิ่นประมาทแต่กลับไปฟ้องเท็จ ผมบอกอัจฉริยะไปเมื่อคืนนี้ว่าให้ฟ้องกลับทนายความและก็ฟ้องกลับไอ้ไอ้พวกจำเลยทั้งหลายที่ฟ้องว่าหมิ่นประมาท ดำเนินคดีกลับครับเพราะอัจฉริยะมันพูดเรื่องจริงเท่านั้น คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ทนายเทาๆก็จะต้องติดคุกติดตาราง ถ้าศาลฟังว่าการกระทำนั้นเป็นการร่วมกันฟ้องเท็จก็ติดคุกครับเห็นได้ข่าวเมื่อคืนนี้น้องชายผมอัจฉริยะบอกว่าจะฟ้องไอ้พวกนี้อีกสิบคดีโอ้โห นะครับ แล้วข้อหาที่มันจะฟ้องนี่ไม่ใช่ข้อหาหมิ่นประมาทนะหมิ่นประมาทนี่มันความผิดเล็กๆน้อยๆเขาฟ้องข้อหาครับคืออะไรฟ้องเท็จครับ ทนายความถ้ารู้อยู่แล้วเป็นเท็จเนี่ยแล้วไปร่วมกับลูกความแล้วฟ้องเนี่ยครับมันติดคุกติดตารางหมดนะ ไม่รอดครับให้จบเนติบัณฑิตเนี่ยยิ่งโทษหนักครับเพราะโอ้โหจบเนติบัณฑิตได้คะแนนดีเรียนเก่งหน้าตาดีได้รับรางวัลคนดีเป็นวิทยากรสอนกฎหมายโอ้โห โทษนี่ไม่ต้องห่วงหรอกหนักรู้กฎหมายเป็นอย่างดีแล้วไปกลั่นแกล้งฟ้องเพื่อนผมอัจฉริยะ ไปกลั่นแกล้งเพื่อนผมได้ไงถึงแม้จะหัวล้านก็ไม่ควรไปกลั่นแกล้งเขา <laughs> เห็นว่าเขาเป็นทนาย โอ้โห ดูถูกเพื่อนผมกันแนะหาว่าเป็นคนหัวล้านกระบาลลื่นบ้างอะไรบ้างนะ นะรู้จักคนหัวล้านน้อยไปแล้ว <laughs> เวลามันเอาจริงเนี่ยมันโอ้โหมันล่อเป็นชุดเลย นะครับเนี่ยมันก็ฟ้องกลับเป็นสิบคดีก็มีทนงทนายทีมงานเขาเยอะแยะ ทนายมือหนึ่งมือสองอะไรต่างๆอัจฉริยะเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็เออก็เตรียมติดคุกฮะ นับโทษต่อจากคดีพวกร้อยทับสอง เห็นอัจฉริยะบอกเร็วๆนี้ก็จะมาอีกแปดคดีนะครับ พวกนักกฎหมายเทาๆนะจะมาอีกแปดคดี นะเป็นคดียาเสพติดทั้งนั้น จบ นะครับคนเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นนักกฎหมายนะ และเป็นคนเทาๆนะและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะช่วยเหลือผู้ค้ายาจบไม่มีใครเอาด้วยครับ จบ หมดอนาคต ไม่มีใครกล้าจ้างอ่ะ เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยพวกเทาๆที่ที่มีคนตามไม่มีใครกล้าจ้างคุณกล้าจ้างไหมล่ะ เรายังไม่รู้เลยทนายที่เราจ้างอ่ะว่าความไปแล้วจะติดคุกเมื่อไหร่คดีบ้านไม่รอดอ่ะ นะพฤติกรรมใช้เอกสารปลอมเงี้ย นำสืบเท็จเบิกความเท็จคุณกล้าจ้างไหมล่ะทนายความทนายความโดนออกหมายจับใช้เอกสารปลอมในศาล คือมันจบวิชาชีพไปแล้ว นะครับ